สำหรับรายได้ในการเลี้ยงปลาหมูนะคะ ถ้าขายเป็นกิโลก็คือตอนนี้ตกอยู่ที่กิโลละสองร้อยห้าสิบบาทค่ะวันหนึ่งเราขายวันละสองกิโลก็พอแล้วค่ะ ไอเดียก็คือเปิดน้ำจากแผงโซลาร์เซลล์ให้มันพุ่งลงบ่อเลยให้เป็นน้ำไหล ตัวเมียจะมีท้องโยกออกมาเหมือนผู้หญิงนะคะ ถ้าเป็นตัวผู้อ่ะจะคือเรียวเรียบไปเลยค่ะ เปิดน้ำให้เขาเล่นบ่อยๆเลยค่ะ วันละครั้งหรือถ้าไม่มีเวลาก็วันเว้นวัน ปลาหมูจะโตเร็ว ถ้าตามธรรมชาติจะเป็นฤดูฝนค่ะ แต่ถ้าเราเปิดน้ำให้เขาเล่นน่าจะทั้งปีนะคะ
สวัสดีครับช่วยแนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีค่ะน้องต่ายค่ะ จินตลารักภักดีค่ะพิกัดอยู่ที่บ้านปะขางค่ะตำบลมิตรภาพอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามค่ะ
น้องต่ายครับไปยังไงมายังไงถึงได้มาเลี้ยงปลาหมูครับ
แต่ได้ไปเที่ยวหาเพื่อนค่ะ แล้วทีนี้ไม่เคยกินเลย แล้วทีนี้เขาต้มให้กินค่ะ แล้วก็หมกให้กิน แล้วนี้ไม่เคยกินไม่คิดว่าจะกินด้วยซ้ำแล้วบอกว่าชิมดูหน่อยเงี้ยค่ะ ชิมดูก่อน พอชิมลองชิมจริงๆ มันเนื้อหวานค่ะ อร่อย อร่อยมากค่ะ แล้วทีนี้แต่ก็เลยจุดประกาย ก็คือแต่อยากอนุรักษ์ปลาพื้นบ้านอยู่แล้วค่ะ แต่ก็เลยเอามาเลี้ยงค่ะ ให้เพื่อนให้พ่อเขาดักให้ แล้วทีนี้แต่ก็เลยเอามาลงบ่อดินก่อน ลงบ่อดินแล้วก็ศึกษาด้วยว่าตามธรรมชาติปลาหมูอยู่ยังไงอะค่ะ พอผ่านไปสักสองเดือน แต่ก็เลยไปลองดักดูปลาหมูมีลูกตัวเล็กแล้วค่ะ แล้วทีนี้ก็เลยนำขึ้นมาเรื่อยๆนำมาเลี้ยงกระชังบกด้วยค่ะทีนี้
พ่อแม่พันธุ์ปลาหมูนี้ได้มายังไงครับ
อ่าได้มาจากลำน้ำชีสารคามบ้านเรานะคะ ตามธรรมชาตินะคะ จริงๆแล้วปลาหมูจะอยู่ตามโขดหิน แล้วก็อยู่ตามน้ำไหลค่ะ ซึ่งท้าทายกับไต่มาก ซึ่งทางนี้ไม่มีแม่น้ำเลย ไต่เอาขึ้นมาเลี้ยงในน้ำนิ่งค่ะ แล้วนี้แต่ก็เลยหาไอเดียก็คือเปิดน้ำจากแผงโซลาร์เซลล์แล้วค่ะ ให้มันพุ่งลงบ่อเลยให้เป็นน้ำไหล แล้วนี้ก็ได้จริงๆปลาหมูขยายพันธุ์ค่ะ
แล้วปลาหมูเนี่ยเราสามารถเลี้ยงในบ่อแบบไหนได้บ้างครับ
อ่าสามารถเลี้ยงได้ทุกบ่อค่ะ แต่ตอนนี้ทางฟาร์มแต่จะเลี้ยงบ่อดินกับเลี้ยงกระชังบกค่ะ
บ่อปูนได้ไหมครับ
สามารถเลี้ยงได้ค่ะ ค่ะ คือตอนนี้แต่จะมีอยู่สามบ่อเลยนะคะ ก็คือเลี้ยงแบบบ่อดิน แล้วก็กระชังบก แล้วก็บ่อซีเมนต์
แล้วแต่ละบ่อเนี่ยเราต้องเตรียมน้ำยังไงบ้างครับ
อ่าวิธีการเตรียมในบ่อดินนะคะ เราจะเตรียมน้ำโซลาร์เซลล์ลงค่ะทำยังไงก็ได้ให้น้ำพุ่งลงบ่อค่ะ แล้วก็วิธีการเตรียมบ่อกระชังบกนะคะ ก็คือเราก็ถ้าเป็นน้ำประปาแล้วก็พักไว้สามถึงเจ็ดวันค่ะ ถ้าเป็นประปาภูมิภาคหรือน้ำบาดาลก็พักไว้เจ็ดถึงสิบสี่วันค่ะ
จำนวนปลาที่เราปล่อยลงในแต่ละบ่อเราใช้พ่อแม่พันธุ์เท่าไหร่ครับ
ค่ะ ถ้าเป็นลูกพันธุ์นะคะไซส์สองนิ้วเราจะลงเม็ดละร้อยตัวค่ะ ถ้าเป็นพ่อแม่พันธุ์เราจะลงเม็ดละห้าคู่ค่ะ
แล้วพ่อแม่พันธุ์จากทางฟาร์มเราเนี่ยขายตัวเท่าไหร่
ถ้าจากทางฟาร์มนะคะจะเป็นตัวละยี่สิบห้าบาท
ลักษณะของตัวผู้กับตัวเมียเนี่ยเราดูยังไงครับ
ลักษณะตัวผู้กับตัวเมียถ้าดูด้วยสายตานะคะ เราจะสังเกตได้เลยว่าตัวเมียถ้าดูตามแผงหลังนะคะ เป็นลาบลาบอะค่ะ ถ้าเป็นตัวผู้มันจะเรียวไปเลยค่ะเรียวยาวไปเลย สังเกตตามลักษณะท้องอ่าตัวเมียจะมีท้องโยกออกมาเหมือนผู้หญิงนะคะ ถ้าเป็นตัวผู้อะจะคือเรียวเรียบไปเลยค่ะ
แล้วปลาหมูเนี่ยเขาให้อาหารยังไงครับ
ถ้าตามบ่อดินนะคะ บ่อดินอ่ะแต่จะเอาปุ๋ยคอกไปลงข้างบ่อให้มันเกิดไรแดง ให้มันเกิดตะไคร่น้ำซึ่งให้ปลาหมูกิน แล้วก็ไปเสริมด้วยหอยเชอรี่ทุบให้เขากินนะคะ ถ้าเป็นในกระชังแต่จะให้อาหารเม็ดจมก็คืออาหารกุ้งฝอยอะค่ะ เสริมด้วยหอยเชอรี่ทุบค่ะ
แล้วน้องต่ายมีเทคนิคอะไรไหมครับที่ทำให้ปลาหมูโตเร็ว
ของแต่นี้จะเปิดน้ำให้เขาเล่นบ่อยๆเลยค่ะ วันละครั้งหรือถ้าไม่มีเวลาก็วันเว้นวัน ปลาหมูจะโตเร็ว แล้วก็ ให้อาหารแบบสม่ำเสมอค่ะ
แล้วระยะเวลาในการเลี้ยงกว่าจะจับกินจับขายได้เนี่ยใช้เวลานานไหมครับ
ถ้าเป็นไซส์เล็กเนาะสำหรับจับกินเลยนะคะจับกินและจับขายจะใช้เวลา สี่ถึงห้า เดือนค่ะไซส์อยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม นิ้วเรานะคะนี่
แล้วปลาหมูเนี่ยเขาออกลูกดกลูกเยอะไหมครับ
น่าจะดกนะคะเพราะว่าแต่เอาลงบ่อดินไม่เยอะแล้วทีนี้ลูกมันเยอะเหมือนกันค่ะ
ปลาหมูเนี่ยเขาผสมพันธุ์กันช่วงไหนครับ
ถ้าตามธรรมชาติจะเป็นฤดูฝนค่ะถ้าเราเปิดน้ำให้เขาเล่นหนูว่าจะทั้งปีนะคะเพราะว่าหนูเอามาเลี้ยงอ่ะนอกฤดูฝนแล้วค่ะ
ปัญหาของการเลี้ยงปลาหมูมีอะไรบ้างครับ
ถ้าเป็นบ่อดินจะไม่ค่อยมีปัญหานะคะถ้าเป็นกระชังบกอ่ะเขาจะวิ่งชนขอบบ่อเวลาที่เขามาอยู่ใหม่อย่างเงี้ยค่ะกับเวลาที่ออกมาหากินหาอาหารตอนกลางคืนอย่างเงี้ยค่ะเขาจะวิ่งชนขอบบ่อหรือท่อ พี วี ซี ที่เราวางไว้หรือว่าโขดโขดหินที่เราวางไว้อะค่ะจะทำให้ปลาหมูบาดเจ็บมีแค่นี้ค่ะปลาหมูเลี้ยงง่ายค่ะวิธีการแก้ไขเวลาที่ปลาหมูวิ่งชนนะคะแต่จะทำแบบอ่าพืชน้ำพืชน้ำทำเป็นคอกไว้อะค่ะหรือมุมใดมุมหนึ่งทำเป็นคอกไว้ในในบ่อนะคะเวลาให้เขาวิ่งมาหลบเขาจะได้ไม่วิ่งชนเวลาที่คนเข้าไปใกล้หรือว่าเขาออกมาหาอาหารเนี้ยค่ะ
น้องต่ายมีช่องทางการขายยังไงบ้างครับ
ถ้าเป็นปลาเนื้อนะคะแต่จะขายตามชาวบ้านเนี่ยแหละค่ะปกติเขาขายถุงละห้าสิบแต่จะขายแบ่งขายถุงละยี่สิบ สามสิบก็คือกินอิ่มค่ะถ้าเป็นพ่อแม่พันธุ์จะยี่สิบห้าบาทแต่จะขายแบบออนไลน์โพสต์หน้า Facebook ตัวเองอย่างเงี้ยค่ะขายทางเพจด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ขายตามกลุ่มเกษตรทั่วไปค่ะ
แล้วปลาหมูเนี่ยเรามีวิธีการส่งแบบไหนครับ
ค่ะถ้าเป็นของแต่นะคะแต่จะอัดเหมือนหุงปลาแล้วค่ะจะหยุดอ่าน้ำต้มใบหูกวางลงด้วยเพราะว่าจะลดการเครียดของปลาเวลาเดินทางค่ะ
แล้วถ้ามีผู้ชมสนใจเนี่ยสามารถติดต่อน้องต่ายได้ช่องทางไหนบ้างครับ
ช่องทางการติดต่อของแต่นะคะจะมี Facebook ก็คือจินตลากันธิกาฟาร์มค่ะเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม สอง เก้า สี่ ค่ะ
น้องต่ายครับ อีกคำถามหนึ่งที่ไม่ถามไม่ได้เลย น้องต่ายมีรายได้จากการเลี้ยงปลาหมูเท่าไหร่ครับ
สำหรับรายได้ในการเลี้ยงปลาหมูนะคะถ้าขายเป็นกิโลก็คือตอนนี้ตกอยู่ที่กิโลละสองร้อยห้าสิบบาทค่ะวันหนึ่งเราขายขายวันละสองกิโลก็ก็พอแล้วค่ะปลาหมูเป็นปลาที่เลี้ยงง่ายค่ะเป็นปลาเนื้ออ่อนสามารถบริโภคได้ทุกครัวเรือนอย่างเงี้ยค่ะถ้าสนใจจริงๆก็คือเข้ามาศึกษากับต่ายได้ค่ะพิกัดอยู่ที่บ้านปะขางตำบลมิตรภาพอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามค่ะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันได้ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณน้องต่ายมากๆครับ สวัสดีครับ